สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เมื่อวาน 3 ฮานอยยังเป็นฮานอยปกติที่ยังเดินดีอยู่นะครับฮานอย วีไอพี ทะโลโถทิมครับฮานอยปกติหลังจากเด่นมาเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ ก็ 2 วันแล้วที่ผ่านมาน่าจะพอรู้ครับอันไหนเดิน ก็เลือกเล่นที่เดินนะครับ แต่ถ้าชอบเล่นลองรับชมรับฟังครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษออก 505008 ครับ 05008 วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 9 อะไรดี ขอดูสักครู่ครับ มีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ 09 ครับ 09 49 09 49 59 ครับ 09 49 59 45 48 98 ครับ 45 48 98 มา0เข้าไปครับ 0 เมื่อวานมา 2 ตัวน่าจะยังเหลือบ้างนะครับ ก็เอา0ไปมัดเพื่อเล่น 3 ตัวครับ 009 099 049 059 045 048 แล้วก็ 098 นะครับ พูดถึงใส่ 4 ก็สวย พูดถึง 498 894 ครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ